มาดูคนขโมยต้นชมพู่ไม่ใช่ลูกชมพู่ น้องวันพีชนี่นะครับ นี่ช่วยเก็บด้วยเยี่ยม
25
ได้กี่ลูกแล้ว
ได้25แล้ว
25เอา นี่วันพีชบอกเก็บเองเลย
26 ขอ
ใส่ดีๆดิ
เป็น 40
40จริงอะ
7 28 29
ชมพู่ยังไม่หมดนะครับยังมีซ้ายมือซ้ายมือ
30
30ดูข้างบนค่อยๆขึ้นไปเดี๋ยวตก กี่ลูกแล้ว
31
เอาลงก่อนลงก่อน ค่อยๆลง ฝึกเด็กเอา จับ
31
กี่ลูก
เอาเป็น
เดี๋ยวดูหันดูลูกเล็กก่อน นี่วันพีชนี่แน่นอนครับ ค่อยๆขึ้นนะ
แล้ว
ค่อยๆดึงทีลูก มืออีกนึงจับบันไดโอเค เอาใส่ ได้เหงื่อแล้ว
2
นะบนหัวคุณอะซ้ายมือ เอามืออีกข้างนึงจับอย่างนู้นฝั่งนู้นฝั่งขวาเนี่ย
34
นี่กับนี่
34
34ถึงจริงเปล่าวะ
35
เอาลงก่อนลงก่อน
มันจะเป็น 50 50 50
ลงก่อนนะแล้วขยับโต๊ะได้ไหม
34
ไหวไหม
34
เนี่ยมาเอาลูกนี้มาเอาลูกนี้ไหวไหม
34
ไม่ไหวจับ
34
อาจารย์ขี่ด้วยเอา
มันจะเอาเป็น 50
50ค่อยๆขึ้นเดี๋ยวตก
4 3 4 4
ไปเลยค่อยๆถึงไหม ค่อยๆนะ โอเคเอาดงใส่
35
โอ้35จริงเปล่าวะ ค่อยๆลงมือนึงจับ ฝึกเบาๆไม่ต้องรีบ โอเค ยังยาวอีกใช่ไหม ค่อยขึ้นไม่ต้องรีบ
จะเอาทำไม
ก็ขึ้นไปอีกดิ
มันแตกอ่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรเอาก่อน
มันโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้แมงก็มีดิตัวเองขึ้นไปดิไป เดี๋ยวพ่อจะกลับบ้านแล้วขึ้นมาดิ
ไม่ อยากเอา
เอาเนี่ยมันมีอยู่ข้างบนนี่คุณไม่เอาเหรอฝั่งบนน่ะ
บนไหนอ่ะ
นี่ไง ไปดิ
เอาไม่ถึงอ่ะ
ขึ้นดิ คุณกลัวไหมลูก
มัน
คุณกลัว ค่อยๆขึ้นไปไม่ต้องรีบ ขึ้นอีก
ที่ไหนต่อน่ะ
เอาขึ้นไปอีก ถึงไหม ซ้ายมือต่ำๆก่อนก็ได้นะลูกต่ำๆเนี่ย ไม่ได้แล้วเอาลูกนั้นก่อนลูกนั้นก่อนเนี่ยเอาซ้าย
ใช่เหรอ
ลูกใหญ่เนี่ยสองลูกเนี่ย ไม่เห็นอะไรเลยบันพีชอ่ะ เดี๋ยวจะส่องรูปบนนะ
ตรงนั้น
เอาตกหมดเลย
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
มันขาด
โอ้ พอยัง
พอแล้ว
ค่อยลงบัชชาเอาจับ เดี๋ยวนี้ให้เอานี่ พอนะ ไปกลับแพร่ได้
ยังเอาอีก
เอาอีกโอ้โห วันพีชจะเอาไปฝากญาติที่บ้านครับเอา พอยัง
พอแล้ว
โอเคครับนี่ชมพู่เริ่มร่วงครับ วันพีชมาเก็บเอง นี่ยังมีเหลือแล้วใครสนใจก็มาได้เนี่ย โอเคครับชมพู่เก็บทุกวัน ภูครับยังมีเหลือนะนี่อยู่ข้างบนยังมีเลยเนี่ย